สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ การพบประชุมร่วมกันนะครับระหว่างนะครับเหล่าบรรดาผู้นำชาติยุโรปกับทรัมป์นะครับแล้วก็การพบประชุมนะครับระหว่าง ปูตินกับทรัมป์เนี่ยนะครับมันเห็นนะถึงความแตกต่าง นะครับว่าใครเนี่ยได้รับเกียรติยศมากกว่ากัน ใครเนี่ยมีอำนาจนะเหนือมากกว่ากันนะครับใครเนี่ยมีคุณค่ามากกว่ากันนะครับในสายตาของทรัมป์นะครับ เพราะฉะนั้นการพบประชุมนะครับกับทางปูตินของทรัมป์นะมีการปูพรมแดงยิ่งใหญ่อลังการนะครับด้วยการโชว์นะเครื่องบินทิ้งระเบิด บี สอง แล้วก็ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor นะครับในการทักทายนะปูตินนะครับขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมายืนนะครับรอต้อนรับประธานาธิบดีปูตินเนี่ยด้วยตนเองเลยทีเดียวนะครับ ขณะที่เหล่าบรรดาผู้นำยุโรปนะครับได้รับการต้อนรับที่แตกต่าง มาดูข่าวชิ้นนี้กันนะครับ บรรดาผู้นำยุโรปนะครับในทำเนียบขาวนะเพื่อการพูดคุยเรื่องยูเครนนะครับแต่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดนะครับที่เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาว ไม่ใช่ทรัมป์นะครับที่แสดงการรับรองต้อนรับแก่บรรดาผู้นำทรัมป์นะครับมอบความเย็นชาแก่บรรดาผู้นำยุโรปล่วงหน้าก่อนการประชุมหรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถามนะโดยรายงานข่าว ว่าบรรดาผู้นำยุโรปได้มาถึงที่ทำเนียบขาวนะครับเพื่อการพูดคุยเรื่องสงครามรัสเซียกับยูเครน บุคคลแรกนะครับที่มาถึงนะในสนามหญ้าทางตอนใต้ของทำเนียบขาวเนี่ยก็คือเลขาธิการเนโต้นะครับมาร์ค ลัตเต้ เขาได้ถูกตามติดนะครับมาในระยะสั้นๆนะโดยประธานคณะกรรมาธิการยุโรปนะครับ นางเออร์ซูล่าวอนเดอร์เรเยน แล้วก็ footage นะครับก็ได้แสดงถึงบรรดานายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับอิตาลีแล้วก็ฟินแลนด์ กำลังมาถึงนะครับหลังจากนั้นในระยะเวลาสั้นๆโดยบรรดาผู้นำยุโรปนั้นนะครับได้ถูกมองเห็นว่ากำลังนะได้ทักทายซึ่งกันและกันนะครับที่ทางเข้านั้นนะ อย่างไรก็ตามนะครับประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยไม่ได้ถูกมองเห็น นะขณะ บรรดาผู้นำยุโรปนั้นเนี่ยได้มาถึง ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์นะครับโดยปกติแล้วเนี่ย เขาจะต้อนรับนะบรรดาผู้นำระดับโลกนะเมื่อพวกเขามาถึงที่ทำเนียบขาวและการประชุมนั้นนะครับกำลังจะเกิดขึ้นหลายวันนะครับหลังประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยได้พบประชุมนะครับร่วมกับวลาดิเมียร์ปูตินนะครับใน阿拉สกา โดยประธานาธิบดีสหรัฐและประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับได้จัดการพูดคุยเรื่องสงครามยูเครน แต่ไม่ได้เสนอนะครับช่วงไทม์ไลน์นะของการหยุดยิง อย่างไรก็ตามนะครับโดนัลด์ทรัมป์ได้อธิบายถึงการพูดคุยนะร่วมกับผู้นำรัสเซียนะครับว่ามันเป็นบวกแล้วก็มีความสร้างสรรค์นะครับ มันข่าวชิ้นนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะมันเป็นการเปรียบเทียบนะให้เห็นเฉยๆนะคำว่าสมเกียรติกับว่าไม่สมเกียรตินะน่าจะเหมาะสมกับคำเปรียบเทียบนะครับของผู้นำรัสเซียกับบรรดาผู้นำยุโรป งานประชุมสุดยอดหนึ่งนะครับจัดอย่างอลังการงานสร้างนะยิ่งใหญ่กับอีกงานประชุมหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือไม่นะครับทางการเมืองระหว่างประเทศนะถึงมุมมองของทรัมป์กับบรรดาผู้นำทั้งหลายเหล่านี้นะครับ มันคล้ายกับว่าคนละชั้นคนละคลาสนะความเกรงอกเกรงใจเกรงกลัวมันช่างดูแตกต่างนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับตอนบรรดาผู้นำยุโรปเนี่ยเยือนจีนนะครับก็ได้รับการต้อนรับคล้ายๆกันแบบนี้นะครับคือเอารถบัสนะไปรับ และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงหรือแม้แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับก็ไม่ได้มาให้การต้อนรับนะนะที่ลงจากรถบัสเนี่ยนะครับ แสดงว่าไม่ค่อยสมเกียรติสมฐานะเท่าไหร่ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมีการเปรียบเทียบนะการต้อนรับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับของรัสเซียที่阿拉สกาโดยประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยตนเองเลยนะครับ กับการต้อนรับบรรดาผู้นำยุโรปนะโดยเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวเท่านั้นนะครับโดยทำนี้ไม่ได้มาเอง น่าจะพอคาดเดาผลการประชุมนะครับได้ว่าจะเป็นอย่างไร นะเกรงใจใครมากกว่ากัน เราต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ